แล้วคุณสามารถแกเป็นอยู่เบื้องหลังดิวบ้านริมคลองนะ
คุณวันเล่าคุณวันเล่าให้ฟัง
อืม
อ่าเอ้คุณสามารถก็เป็นหนึ่งในคนที่เหมือนดัน เอ็ม วี ลุงป้อมมาช่วงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ยังไงนะครับพี่เสถียรมันไม่ไม่ไม่ชัด
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ได้ยินมันสะท้อนฮะ
อ่า
อ๋อ ชัดนะ ชัดหรือยัง
ชัดชัดครับ
พอพอพอฟังรู้เรื่องไหมคะ
อ่า
รู้เรื่องนะฮะครับ
อาจจะจะถามสามารถอย่างนี้ว่า ช่วงนี้ เอ็ม วี ลุงป้อมค่อยๆถูกผลิตออกมานะ ด้วยสโลแกนว่าอ้าวคิดถึงลุงตู่ ให้ลุงป้อมสานต่อ
คือประเด็นอย่างนี้ผมเป็นคนทำเอง
ค่ะ
<laughs> เออ
ผมเป็นคนทำเองแล้วก็ คือผมคิดว่าที่คนคิดถึงลุงตู่อ่ะเขาก็ทำขึ้นมาเอง
อืม
เพราะชาวบ้านเนี่ยคิดถึงลุงตู่จริงๆ
อ่า
ค่ะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาเนี่ยบริหารเศรษฐกิจไม่ตรงตาม ที่หาเสียงไว้
ครับ
หรือเขาเรียกว่าเปิดเพลงไม่ตรงปกอ่ะ
อ่า
ตอนนี้เขาก็เลยคิดถึงลุงตู่ก็เลยแต่งเพลงคิดถึงลุงตู่ขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นไวรัล
อ่า ครับ
คราวเนี้ยอย่างที่ผมพูดว่าวันนี้ลุงตู่ท่านไปเป็นองคมนตรีแล้ว ลุงตู่มาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้
ครับ
ก็มีลุงป้อมที่จะสานต่อลุงตู่ คือลุงต่อลุงตู่เริ่มลุงป้อมทำต่อไงครับ
ค่ะ
เออ
แล้วผมกำลังจะบอกว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับคุณนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ย ผมคิดว่าลุงป้อมเองก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
อืม
ซึ่งสภาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกลุงป้อมได้
อ่า
ก็เลยเป็นการแต่งเพลงขึ้นมาสองเพลงฮะ
ครับ
เพลงเนี้ย ก็เพลงเป็นเพลงที่เออลุงตู่เริ่มลุงป้อมทำต่อ
อ่า
ค่ะ
ครับ
อ่าอันนี้
แล้วก็อีกเพลงนึงคือลุงป้อมมอบใจให้คนไทยครับ
อ่า อ่าทีนี้เอ๊ะเดี๋ยวรวมไทยสร้างชาติเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยอ้าวทำไมทำไมแย่งซีนกันอย่างนี้ ทำไมลุงตู่ไม่อ่ะ
มันไม่ได้มันมันมันไม่ได้แย่งซีนหรอกครับคือคือผมผมบอกว่าไม่มีใครไปแย่งซีนลุงตู่แล้วลุงป้อมกับลุงตู่เขาก็เป็นพี่น้องกันมาห้าสิบปี
ครับ ครับ
ในบ้านลุงป้อมที่รอหนึ่งก็มีต้นไม้ที่ลุงปู่ ปลูกไว้ตั้งแต่เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งต้นไม้ก็ออกดอกงอกงามอย่างดีไม่มีใครไปแย่งซีนใครลุงตู่ลุงป้อมก็รักกันอย่างล่าสุดเมื่อวันที่ที่แล้วที่วัดท่าทอง
อ๋อ ครับ
ลุงป้อมกับลุงตู่ก็ไปเจอกันที่งานก็นั่งติดกันคุยกัน
อ๋อ
มันมันมันไม่มีใครที่เขาแย่งซีนกันหรืออะไรเขาเป็นพี่น้องที่รักกันคือผมว่ามีคนกลุ่มบางคนกลัวลุงตู่กับลุงป้อมรักกันแล้วจะไม่ได้เป็นนายกก็พยายามที่จะปล่อยข่าวสะกิดเพื่อให้เกิดความขัดแย้งเท่านั้นแหละครับ
อืม
อ๋อมีที่บ้านลุงป้อมมีมีต้นไม้ที่ลุงลุงตู่ปลูกแต่ลุงป้อมเป็นคนรดน้ำมันมีนัยยะเหมือนกันนะอย่างนี้นะ
ก็ผมบอกว่าถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีคนรดน้ำต้นไม้มันตายไหมฮะ
เออเออเออ ฉะนั้นภารกิจต่างๆที่ลุงตู่สร้างไว้ลุงป้อมจะมารดน้ำต่อเนื่องให้
คือต้นไม้มันใหญ่โตเลยไปไปที่บ้านป่ารอยต่อเนี่ยเห็นเลยอยู่ซ้ายมือติดรั้วเลย
ครับ
เขียนเลยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม่ทัพภาคที่หนึ่งปลูก
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วผมถามว่าตั้งแต่เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยตั้งแต่ลุงตู่ยังไม่เกษียณจนตอนนี้ผ่านมากี่สิบปีแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเขาเขาโกรธกันจริงผมว่าต้นไม้ต้นนี้น่าจะตายไปแล้วหรือไม่ก็ถูกตัดทิ้งไปแล้ว
เออฉะนั้นเนี่ยคุณคุณสามารถมองถึงช็อต สิบสี่ สิงหาเลยนะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุคุณเศรษฐาไปนะ ตามศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ ลุงป้อมก็
คือผมบอกว่าถ้าถ้าวันที่สิบสี่สิงหาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคุณเศรษฐา
อ่า ครับ
ครม.ก็ไปทั้งคณะ
อ่า
พอไปทั้งคณะเนี่ยสภาต้องเลือกนายก
ครับ
ก็เป็นวันนั้นก็ไปว่ากันอีกทีว่าใครจะเป็นแคนดิเดตนายกบ้างพรรคใดจะเสนอใครบ้างก็ไปว่ากันตอนนั้นครับ
อ่า ครับ ครับ
แต่สุดท้ายนายกรัฐมนตรีนี้ก็จะมีแต่สสเลือกไม่มีสวเลือกแล้วครับ
อ่า ซึ่งเพื่อไทยก็จะครองเสียงข้างมากได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ใครถ้าคือคนจะเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องคุมเสียงข้างมากให้ได้
ครับ
อย่างที่ผมพูดมาตลอดครับคุณเสถียรคุณเฟิร์นคุณฝ้ายครับ
ครับ
ค่ะ
ชาวบ้านรักนี่ได้เป็นสสนะ
ครับ
ค่ะ
สสรักนี่ได้เป็นรัฐมนตรีนะ
อ่า
รัฐมนตรีรักนี่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ
เออ
ฉะนั้นแปลว่ากลุ่มสส ที่เขาเลือกถ้าเขาเลือกคนนี้เป็นรัฐมนตรีเขาเลือกคนนี้เป็นนายกมันก็ไปตามนั้นแหละครับเพราะว่าสภานี่ต้องเสียงข้างมากเกินสองร้อยห้าสิบ ถึงจะบริหารราชการแผ่นดินได้ไม่งั้นเสนอกฎหมายอะไรไปก็ไม่ผ่านสภาก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีครับ
อ่า คือมันมีมันมีสสในพลังประชารัฐนะ คุณอย่างคุณไผ่ลิกเนี่ยก็บอกว่า เอ็ม วี ที่ปล่อยมาเอ้ยบางคนเขาทำบางคนนะ มันไม่ใช่ภาพรวมของพรรคนะ
เอ้าผมแต่งเพลงให้ลุงป้อมผมไม่ได้แต่งเพลงให้พลังประชารัฐ
เออ เออ
เออคุณเสถียรแล้วผมก็ให้ลุงผมก็ให้ลุงป้อมฟังแล้ว
ครับ
ค่ะ
อ่า
เออถ้ามันลุงป้อมเขาไม่ชอบผมก็ไม่ปล่อยหรอกแล้วปล่อยออกไปก็ไม่เห็นลุงป้อมโทรมาด่านะ
อ๋อ
อืม
อ่าคือ
เออแล้วผมแต่งเพลงให้ลุงป้อมเนี่ยผมไม่ได้แต่งเพลงให้พรรคพลังประชารัฐเข้าใจใหม่ก่อนคุณเสถียรกับคุณเฟิร์นคุณฝ้าย
ค่ะ
อ่า
เออคือถ้าผมแต่งเพลงพลังประชารัฐต้องไปผ่านกรรมการบริหารพรรคนู่น
อ่า
เออนี่ผมแต่งเพลงให้ลุงป้อมแล้วก็ไม่มีไม่มีชื่อพลังประชารัฐแม้แต่ชื่อเดียว
เออแต่
ค่ะ
เออในเพลงอ่ะ
แต่สา อ่าแต่สามารถเห็น
จะเก็บลิขสิทธิ์ผมเหรอ
แต่สามารถเห็นใช่ไหมว่ามันมีความเคลื่อนไหวอีกซีกหนึ่งในพลังประชารัฐเองนี่แหละที่บอกเฮ้ยคุณทำอะไรอยู่วะเนี่ย
ไม่ไม่ผมว่ามันไม่มีหรอกพรรคการเมืองมันต้องมันไม่ได้เป็นพรรคการเมืองมันเป็นคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันมารวมกันนะ
ครับ
มันไม่ได้มันไม่ได้มีพ่อมีแม่มีลูกมาอยู่ด้วยกันมันเป็นคนที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองมามีความคิดเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าพรรคการเมืองมันใหญ่อ่ะ
อ่า
มันก็มีความหลากหลายอ่ะใช่ไหมแต่อย่างที่ผมพูดอ่ะผมแต่งเพลงให้ลุงป้อมผมไม่ได้แต่งเพลงให้พลังประชารัฐ
เออ แล้วก็พร้อมเลยถ้า
อืมถูกไหม
สิบสี่สิงหาเกิดจัดขั้วใหม่ก็ สู้เลย
ยังไงนะครับพี่เถียร
คือหมายถึงถ้าคุณเศรษฐาไปปั๊บหลัง สิบสี่ สิงหาเนี่ยลุงป้อมก็พร้อมที่จะไปเจรจาหาเสียงมาเพื่อโหวต ขึ้นเป็นนายก
คือประเด็นผมว่ามันต้องหลังวันที่เจ็ดก่อนนะ
อ่า
วันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยถ้ายุบก้าวไกลอ่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เราเราก็จะเห็นอะไรอีกหลายอย่าง
ค่ะ
เช่น
คือมัน คือสมมุติอย่างที่อย่างที่เราเข้าใจว่าวันที่เจ็ดเนี่ยยุบแน่อยู่แล้ว
อ่า
วันนี้พอยุบแน่นี่มีการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคถูกต้องไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถามว่ามันก็มีพรรคใหม่ที่เขาจดรอไว้อยู่แล้วแหละ
ครับ
แต่สสเนี่ยจะตามไปพรรคใหม่ของพรรคก้าวไกลที่จดไว้หรือไม่
ครับ
เพราะผมกำลังจะพูดว่าในอดีตเนี่ย ตอนที่อนาคตใหม่ถูกยุบเนี่ย ก็มีคนตามไปพรรคก้าวไกล
ครับ
ปรากฏว่าพอถึงวันเลือกตั้งพรรคก้าวไกลกลับไม่ส่งเขาลงสสเนี่ย
อ่า
เขตโตโต้เนี่ย ผมไม่อยากเอ่ยชื่อแต่โตโต้เนี่ยมาแทนเขา
ครับ
สุดท้าย เขาก็ไม่ได้ลง
อ่า
ฉะนั้นผมมองว่าในอดีตเนี่ยมันมีบทเรียนให้เห็นแล้ว ฉะนั้นวันนี้พรรคก้าวไกลมีสสเขตถึงหนึ่งร้อยสิบสองเขต
ครับ
ถ้าวันนี้เขาตามไปพรรคก้าวอะไรก็แล้วแต่ที่ก้าวไกลจัดตั้งอ่ะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าไม่ได้ลงจะทำอย่างไร
เออ
ฉะนั้นคนเหล่านั้นเขาก็คงต้องหาพรรคการเมืองใหม่
ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าพรรคการเมืองใหม่ที่เป็นพรรคที่ตอบโจทย์ให้กับเขาเนี่ยปรากฏว่าเป็นพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้อ่ะ มันก็มาเติมเสียงนะครับ
อ๋อ มันต้องดูวันที่เจ็ดก่อนนะ
ใช่ไหม
อ่า
คือประเด็นมันต้องยุบก้าวไกลก่อน
อ่า
ถ้ายุบก้าวไกลแล้วคุณเศรษฐาโดนในวันที่สิบสี่เนี่ย
ครับ
วันนั้นน่ะคุณพี่เสถียรกับคุณเฟิร์นคุณฝ้าย
ค่ะ
มาถามเลยว่าจะสูตรจัดตั้งรัฐบาลจัดกันยังไง
อ๋อ ขึ้นอยู่กับถ้าถ้าก้าวไกลแพ้แตกปั๊บไปอยู่ที่ไหนบ้าง
ใช่ไหมครับ
งูเห่าจะย้ายไปไหนบ้าง
ถูกต้องคือผมกำลังจะบอกว่าวันนี้สสก้าวไกลเนี่ยมันแตกต่างกับพรรคอนาคตใหม่ในอดีต
ครับ
พรรคอนาคตใหม่ในอดีตเนี่ยตอนนั้นน่ะโดนยุบมันเป็นเรื่องเงินบริจาค
ครับ
เรื่องเงินกู้นะครับแต่ครั้งนี้มันโดนเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ยผมมั่นใจว่าเกินครึ่งพรรคอ่ะ ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะล้มล้างการปกครอง
ครับ
อืม
ฉะนั้นถ้าเขาไม่มีเจตนาการล้มล้างการปกครองถ้าเขาตามไปพรรคใหม่อีกเขาอาจจะโดนเรื่องนี้อีกเขาก็ต้องคิดแล้วครับว่าเขาจะเดินต่อหรือเขาควรจะ
อ่า
ทำการเมืองแบบอื่น
อ่า
ที่สามารถช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้
อ่านี่
ผมกำลังจะบอกว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง
อ่า
ไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะ โอ้โห
แล้วพี่เสถียรคุณเฟิร์นคุณฝ้ายลองคิดดูว่าถ้าครึ่งหนึ่งอ่ะไปเติมให้
ค่ะ
คุณอนุทิน คุณอนุทินก็ใหญ่กว่าเพื่อไทย
ค่ะ
ถ้าครึ่งหนึ่งไปเติมให้ลุงป้อม
เออ
ลุงป้อมก็ใหญ่กว่าอนุทิน
อืมอืม
ครับครับ
ถ้าครึ่งหนึ่งไปเติมให้คุณพีรพันธ์คุณพีรพันธ์ก็ใหญ่กว่าคุณลุงป้อมและคุณอนุทินเห็นไหม
อืม ค่ะ
โอ
ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่า
้
พรรคก้าวไกลเนี่ยมันคือตัวแปร
อ๋อ
ค่ะ
ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยจับใครไม่ได้ไงเพราะว่าเป็นน้ำกับน้ำมันมันมันปนกันไม่ได้
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้การเมืองหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เห็นอภิปรายไม่วางใจนะ พี่เถียนคุณเฟิร์นคุณฝ้าย
อ่า ครับ
เพราะอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันต้องใช้เสียงหนึ่งเกินหนึ่งร้อยคนปรากฏประชาธิปัตย์เนี่ยมีแค่ยี่สิบห้าก็ยื่นไม่ได้ครับ
ครับ อ่า
อืมอืมค่ะแล้วในใน
อ่า
ใช่ไหม
มุมของค่ะในมุมของคุณสามารถคิดว่าสมมุติว่าถ้าเกิดก้าวไกลโดนยุบแล้วครึ่งหนึ่งเทมาหาลุงป้อมแล้วแล้วลุงป้อมพร้อมจะเป็นนายกไหมคะถ้าหากมีการจัดตั้งรัฐบาลกันใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ลุงป้อมเขามีความพร้อมเป็นนายกอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งท่านเป็นแคนดิเดตนายก
ครับ
และสามท่านก็ยังเป็นสสอยู่ท่านไม่ได้ลาออกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสามเนี่ยผมคิดว่าท่านแข็งแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อ่า
อืม
ก่อนที่ท่านหาเสียงเนี่ยกับปัจจุบันเนี่ยผมว่านี่คือนิวลุงป้อมเลย
ครับ
ร่างใหม่เขาเรียกร่างทอง
ฉะนั้นฉะนั้น เอ็ม วี ที่ออกมาเนี่ยที่ผลักออกมาเนี่ยก็พยายามส่งสัญญาณว่าเฮ้ยพร้อมแล้วพร้อมเลยนะหลังสิบสี่ก็พร้อมเลย
คือผมบอกว่าเพลงที่ผม แต่งขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเพลงที่ สะท้อนให้เห็นว่าลุงป้อมเนี่ย ท่านไม่เคยลืมคนไทยเลย
อ่า
ถึงแม้โอเคท่านจะอายุมากก็จริงนะครับ
ครับ
แต่ด้วยสติปัญญาด้วยประสบการณ์และด้วย connection ที่ท่านมีเนี่ยผมคิดว่าท่านบริหารราชการแผ่นดินได้ทันที
ค่ะ
แล้ว
อ่า
ผมเชื่อว่าภายในหกเดือนเนี่ยถ้าท่านได้เป็นนายกเนี่ยนะ เทียบกับคุณเศรษฐานี่ฟ้ากับเหว
โอ
อืม
้
ก็ด้วยประสบการณ์ที่ท่านบริหารราชการแผ่นดินมาก่อนแล้วไงฮะแต่
ครับ
ค่ะ
คุณเศรษฐานั้นท่านไม่เคยบริหารราชการแผ่นดินฉะนั้นเวลาท่านสั่งราชการสั่งข้าราชการเนี่ยผมพูดเสมอคุณเสถียร
ครับ
นักการเมืองเปรียบเสมือนจ็อกกี้
ครับ
อืม
ข้าราชการประจำเปรียบเสมือนม้า
ค่ะ
ครับ
ถ้าม้ากับจ็อกกี้ไปด้วยกันไม่ได้มันก็วิ่งช้าหรือถ้าม้าพยศจ็อกกี้ก็ตกม้า
อ่า เออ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 
ใช่ไหมครับแต่แต่ลุงป้อมเนี่ยท่านท่านอยู่กับ ข้าราชการน่ะมาตลอดชีวิต
อ่า
แล้ววันที่ท่านเคยรักษาการนายกรัฐมนตรีทุกคนก็บอกว่าทำได้ดีตอนที่ท่านลุงตู่เนี่ยโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่
ใจบันดาลแรง อ่า อ่า
ลุงป้อมรักษาการทุกคนก็บอกว่าลุงป้อมสั่งการได้ดีแล้วก็ดูมีใจบันดาลแรงดูแข็งแรงกว่าเดิมอีก
อ่า เออเอาทีนี้
เห็นไหมครับ
อ่ะ อ่ะก้าวไกลอาจจะมีบางส่วนย้ายซีกเห็นคุณสามารถหลังจากดิวคุณเฉลิมเข้ามาไอ้คุณวันเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นว่ามีการต่อสายกับเพื่อไทยบางคนด้วยเหรอสส
โอ้ยมีอีกหลายคน
อีก
อืม
มีอีกหลายคนแต่ขอเป็นความลับพี่เสถียร
หลายคน สสเพื่อไทยอีกหลายคน
มีอีกหลายคนครับ
ที่จะมาอยู่กับลุงป้อมเนี่ยนะ
แต่ผมกำลังจะบอกพี่เสถียรว่า
ครับ
สส เขายังย้ายพรรคไม่ได้นะเวลานี้
ค่ะ
อ่า
ฉะนั้นเวลาเราเห็นคนที่เข้าพรรคก็จะเป็นอดีตสสเป็นอดีตผู้สมัคร
ครับ
คนที่เป็นสสเนี่ยเขายังมาไม่ได้ ถ้าเขาจะมาต้องให้พรรคขับออกก่อน
อ่า
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ฉะนั้นผมบอกว่าการที่จะเห็นก็คือตอนโหวตนายกนั่นแหละครับ
อ๋อเพื่อไทยอาจจะไม่ได้เสียงเท่าเดิมเท่าที่มีอยู่เหรอ
เพราะโหวตนายกอ่ะเขาขานชื่อพี่เถียนมันขานได้ชื่อเดียว
ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ขานได้สองชื่อสามชื่อนะ
นั่นน่ะสิ
มันไม่เหมือนกับโหวตสวที่ผ่านมาคนเดียวเลือกได้ห้าเบอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
อ๋อ
คือพอโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาโหวตกันในสภา
ครับ
ขานชื่อเป็นรายคน
ครับ
ฉะนั้นมันก็จะเห็นเลยว่าใครเลือกใครไงครับ
อ๋ออาจจะไม่ต้องย้ายพรรคแต่วันนั้นแหละ จะมีเพื่อไทยอาจจะโหวตให้ลุงป้อมเหรอ ถ้าพูดตรง
ถูกต้องหรือว่าอยู่อยู่พรรคก้าวไกลที่ไปพรรคใหม่ก็อาจจะโหวตให้ลุงป้อมก็ได้
ๆโอ้
ถ้าถ้าเขาเชื่อว่าลุงป้อมเป็นนายกที่สามารถจะบริหารราชการแผ่นดินได้การโหวตนายกเป็นเอกสิทธิ์นะครับพี่เสถียรคุณเฟิร์นคุณฝ้าย
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
คุณสามารถก่อนที่มันจะไปถึงขั้นนั้นในการโหวตเลือกนายกแสดงว่าเรามั่นใจแน่นอนเหรอคะว่าวันที่เจ็ดสิงหาคมเนี้ยศาลจะวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลแน่นอน
เออ
ผมผมเอามติเก้าสิบ คุณเฟิร์นคุณฝ้ายพี่
โอ้โห
ค่ะค่ะ
เถียร
เอกฉันท์เลยนะ
เก้าสิบ
อ่า
ผมถามว่าในวันที่สามสิบเอ็ดมกราเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยไปแล้วเก้าสิบ
ครับ
ค่ะ
ผมถามว่าจะมาเป็นเจ็ดสอง หกสาม ห้าสี่ยังไง
อ่า
ท่านจะท่านจะท่านจะกลืนน้ำลายตัวเองยังไงในเมื่อวันนี้เองพรรคก้าวไกลไม่ได้ไต่สวนนะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไต่สวนก็แปลว่าเอาพยานหลักฐานเดิมที่มีอยู่เนี่ยมาประกอบเป็นคำวินิจฉัยนะ
อ่า ครับ
ฉะนั้นผมไม่เห็นเลยว่ามันจะเปลี่ยนแปลงจากเก้าสิบนอกจากมีคนลาน่ะ
เออเออเออ
ถ้าคนลาหนึ่งคนก็อาจจะเป็นแปดสิบลาสองคนก็เจ็ดสิบครับ
ครับ
ค่ะ
ครับอ่าเพราะฉะนั้น เอ็ม วี ที่ออกมาเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะ ไม่ได้นึกสนุกแล้วอยากทำนะมันมีกลยุทธ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หวังผลเลยนะหลังสิบสี่สิงหา
ใช่ครับ
เออ
คือช็อตช็อตแรกเนี่ย
ครับ
ช็อตแรกเนี่ยวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนี้ก่อน
ครับ
ค่ะ
พรบเพิ่มเติมเงินดิจิตอล
ครับ
อืม
วาระสองสาม
อ่า
ก็จะเห็นแล้วว่ารัฐบาลเขารักกันดีหรือเปล่า
อ๋อจากเสียงโหวต
ถูกไหมถ้ารัฐบาลรักกันดีก็โหวตผ่าน
ครับ
แต่ถ้ารัฐบาลเขารักกันไม่ดีก็อาจจะไม่ผ่าน
อ่า
ถูกไหมครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยมันมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ครับครับครับ
ในสสนะ
ค่ะ
คือ
อ๋อ
คือประเด็นอย่างที่บอกบางคนก็กังวลเรื่องข้อกฎหมายบ้างล่ะโหวตไปจะติดคุกหรือเปล่าโหวตไปจะเดือดร้อนหรือเปล่า
ครับ ครับ
บางคนก็บอกว่าเฮ้ย คนใต้เขาไม่เอาเงินดิจิตอลนะ